สวัสดีเกมเมอร์ชาวไทยทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม Ragnarok World Server ไต้หวันนะครับ โดยในคลิปนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันตอน Closed Beta นะครับ ผมจะพามาเก็บสำรวจใน map Mjolnir Mountain เพื่อเอาไอเทมปีกสามสีอันนี้นะครับ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเติมเกมก็ขอฝากร้าน Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองจะเติมผ่านระบบอัตโนมัติในเว็บไซต์ หรือว่าจะเติมผ่านแอดมินใน Facebook หรือว่า ไลน์ ก็ได้ แล้วก็อย่าลืมกรอกโค้ด จี จี ซี เอส เพื่อ support streamer ด้วยนะครับ วิธีการไป Mjolnir Mountain ก็คือเดินขึ้นไปด้านบนพอนเทล่าแล้วก็เข้าวาร์ปด้านซ้ายบนนะครับ ก็จะเป็น map Mjolnir Mountain นะครับที่เราจะได้เก็บกล่องแล้วก็รวบรวมค่าแต้มเนี่ยให้ถึงที่กำหนดถึงจะได้ตัวปีกนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เข้าวาร์ปมาก็เก็บไปแล้วหนึ่งกล่องเรียบร้อยนะครับ โดยหีบสีน้ำตาลจะได้แต้มสำรวจ สิบ แต้ม ส่วนหีบสีแดงทองๆที่เป็นหีบใหญ่ที่เก็บได้ สี่ อันใน map เนี้ยจะได้ทั้งหมด ห้าสิบ แต้มต่อหนึ่งกล่องนะครับ โดยถ้าเราสำรวจเปิดหีบใน map เนี้ยจนได้แต้มสำรวจทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ ก็จะได้รับตัวปีกอันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่ง stat ของตัวปีกก็จะเพิ่มค่า เอช พี แปดสิบ Defense ห้า แล้วก็ M Defense สอง นะครับ ส่วนการเปิดเสาวาร์ปหรือว่าหาจุดถ่ายรูปนี่นะครับ มันจะได้แต้มทั้งหมด สิบ แต้ม เดี๋ยวเรามาไล่เก็บแล้วก็เปิดจุดต่างๆกันนะครับใน map Mjolnir Mountain โดยกล่องแรกเราเก็บไปเรียบร้อยแล้วเมื่อตอนที่เราเข้าวาร์ปมาที่ map นี้นะฮะ เราก็ไล่เก็บกล่องตามตัวเลขที่ผมใส่ไว้ใน minimap ที่ผมโชว์ด้านซ้ายนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องเล็กกล่องที่สองนะครับ ได้แต้มทั้งหมด สิบ แต้ม จากนั้นวนกลับมาที่จุดหน้าวาร์ปนะครับ เนื่องจากว่าข้างในไม่มีกล่องแล้ว เราจะเดินตามเข็มนาฬิกาแล้วก็เริ่มเข้าด้านในไปนะครับ แล้วก็ไปจุดที่สามเพื่อเปิดเสาวาร์ป โดยในคลิปผมจะมีช่วงที่เร่ง speed ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครดูไม่ทันเนี่ย ก็ทยอย pause คลิปแล้วก็เก็บแต่ละจุดไปเรื่อยๆ เมื่อเราเปิดเสาวาร์ปเสร็จแล้วก็จะไปจุดที่สี่กันต่อนะครับ จะเป็นกล่องสีน้ำตาลอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่นะครับ แต่ว่ากล่องนี้มันจะมี puzzle ให้มีอีกคนเนี่ยมายืนตรงนี้ก่อนเพื่อทำการเชื่อมจิตนะครับ ผมก็เลยเอาตัวเด็กเนี่ยมายืนแล้วก็เอาตัวเนี้ยเก็บกล่องให้เรียบร้อย โดยหีบอันนี้จะเป็นแค่ tier สีน้ำตาลนะครับ จะได้แต้มสำรวจแค่สิบแต้ม จากนั้นก็ไปจุดที่ห้ากันต่อนะครับ ไปเปิดหีบสีน้ำตาลอันนี้นะครับ จากนั้นก็จะไปจุดที่หกนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปนะฮะ ถ้าเราถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แต้มสำรวจสิบแต้ม แล้วก็จะเห็นว่าจะมีกล่องอีกหนึ่งกล่องอยู่ตรงสะพานนะครับ ก็เดินเข้าไปชนได้เลย อันนี้ก็จะเป็นอันที่เจ็ดแล้วนะฮะ แล้วก็วิ่งกันต่อไปที่จุดด้านล่างของแมปนะครับ เพื่อเปิดเสาวาร์ป เมื่อเปิดเสาวาร์ปเสร็จแล้วนะครับ ก็วิ่งตามเข็มนาฬิกาต่อไปเรื่อยๆนะครับ ทางแยกด้านซ้ายเนี่ยยังไม่ต้องลงไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทีหลัง หลังจากเก็บ map นี้เสร็จแล้วนะครับ ดังนั้นก็อยู่ map นี้ต่อครับ แล้วก็วิ่งตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆ ตัวละครมันจะเริ่มเข้าซอกด้านในเข้าไปลึกๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่เก้าและอยู่ที่ด้านซ้ายล่างของ map นะครับ จากนั้นวิ่งต่อไปจะอยู่ที่ด้านซ้ายของ map นะครับ จะมีทางแยกสะพาน ไม่ต้องไปด้านซ้ายนะครับ เนื่องจากว่าผมเดินไปแล้วไม่มีกล่องให้เก็บ ก็ไปที่ด้านขวาต่อได้เลยนะครับ พอเดินมาด้านขวาให้เลี้ยวขวาแล้วก็เข้าซอกด้านในนะครับ จะมีกล่องหีบสีน้ำตาลให้เก็บอีกหนึ่งกล่อง หลังจากเก็บกล่องที่สิบแล้วนะครับเราจะไปจุดที่สิบเอ็ดกันต่อจะเป็นจุดถ่ายรูปนะฮะ จุดนี้อาจจะต้องเดินตามเข็มนาฬิกานานนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าจุดถ่ายรูปอยู่ค่อนข้างไกล เมื่อถึงแล้วก็กดถ่ายรูปได้เลยนะครับจะได้แต้มสำรวจอีกสิบแต้ม ตอนนี้เราจะมีแต้มสำรวจทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบแล้วนะครับใกล้จะครบเฟสแรกก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วซึ่งเราจะได้เซนีทั้งหมด สองหมื่น นะฮะ แล้วก็เดินมาต่ออีกนิดหน่อยนะครับจะได้เปิดกล่องที่สิบสอง ตอนนี้แต้มสำรวจก็ครบหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับสามารถรับเซนีได้ สองหมื่น แล้วแต่เดี๋ยวต้องวิ่งเก็บต่อเพื่อเอาแต้มสี่ร้อยแปดสิบเพื่อเอาปีกนะฮะ แล้วก็จะวิ่งต่อไปที่จุดเสาวาร์ปที่สิบสามนะครับเพื่อเปิดเสาวาร์ปแล้วก็ได้แต้มอีกสิบแต้ม เมื่อเปิดเสาวาร์ปเสร็จแล้วก็เดินข้ามสะพานหินขึ้นมานะครับแล้วก็ไปเปิดกล่องอันที่สิบสี่ไม่แน่ใจว่ากล่องนี้จะได้ตัวตราวิ่งเหมือนกันทุกคนไหมนะครับถ้าเกิดได้ตราวิ่งมาเนี่ยก็กดใช้ได้เลยนะครับจะได้สำรวจได้ไวยิ่งขึ้น จากนั้นก็ไปเปิดหีบกล่องที่สิบห้ากันต่อนะครับแต่ว่าจุดนี้จะเป็นหีบอันใหญ่ได้ห้าสิบแต้มนะครับแต่ว่าเงื่อนไขคือต้องฆ่างูดำให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งเจ้าตัวงูดำมันเวลค่อนข้างสูงนะครับเวลเจ็ดสิบเลยถ้าเกิดตีไม่ไหวก็เอาเพื่อนมาช่วยตีได้นะครับในคลิปผมเนี่ยมีคนตีงูดำตายพอดีครับผมก็เลยเปิดกล่องได้เลย ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าหีบอันใหญ่มันจะได้แต้มสำรวจถึงห้าสิบแต้มเลยนะครับ จากนั้นอย่าเพิ่งให้เพื่อนบีวิงกลับเมืองไปนะครับให้มายืนที่แท่นนี้ก่อนเราจะได้เปิดหีบอันที่สิบหกได้นะครับ หลังจากกล่องที่สิบหกก็จะเข้าสู่ตรงกลาง map แล้วนะครับจะมีทั้งหมดสามกล่องก็คือสิบเจ็ด สิบแปดแล้วก็สิบเก้ากล่องที่สิบเจ็ดจะเป็นกล่องใหญ่นะครับจะได้ทั้งหมดห้าสิบแต้มแต่ต้องตีงูดำให้ตายก่อนนะครับจะเป็นงูดำเลเวลเจ็ดสิบซึ่งถ้าเกิดตีไม่ไหวก็ให้เพื่อนคนนั้นแหละมาช่วยตีต่อนะฮะ เมื่อเราสังหารงูดำได้แล้วก็จะเปิดหีบสีแดงอันใหญ่อันนี้ได้นะครับจะได้แต้มสำรวจมาทั้งหมดห้าสิบแต้ม ซึ่งตอนนี้แต้มสำรวจของเราสองร้อยห้าสิบแล้วนะครับ จะได้โอลิมาเป็นรางวัลอีกห้าก้อนนะครับ แล้วก็วิ่งตรงกลางแมปนี้อีกสองกล่องนะครับจะเป็นกล่องสีน้ำตาลกล่องที่สิบแปดกับกล่องที่สิบเก้านะครับ และเมื่อเราเปิดกล่องที่สิบเก้าเสร็จนะครับให้เราเปิด map ขึ้นมาแล้วก็วาร์ปไปที่เสาวาร์ปด้านล่างของ map นะครับเพื่อที่เราจะไปสำรวจ map ถัดไปก็คือ map ที่อยู่ด้านล่างอันนี้นะครับ อ่ะและเพื่อเป็นการ recheck ก่อนจะไป map ถัดไปนะครับผมจะเปิดให้ดูว่าตอนนี้ผมเก็บอะไรไปแล้วบ้างใน map แรกก็จะมีหีบเล็กสิบสองหีบใหญ่สองจุดถ่ายรูปสองแล้วก็เปิดเสาวาร์ปสามนะครับ รวมแล้วก่อนไป map ถัดไปต้องมีแต้มสำรวจประมาณสองร้อยเจ็ดสิบ จากนั้นเราก็ไปสำรวจ map ด้านล่างกันต่อนะครับขออนุญาตเอา minimap ไปไว้ด้านขวาแทนนะฮะ เราจะไปเปิดกล่องที่ยี่สิบซึ่งอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ เดินตามเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมเลย ต่อมาจะเป็นกล่องที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจะเป็นกล่องหีบใหญ่ซึ่งได้ห้าสิบแต้มนะครับซึ่งเงื่อนไขคือต้องสังหารเอลเดอร์เวโลเวลสี่ห้าก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้จะง่ายกว่างูดำนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ไหวก็เอาเพื่อนมาช่วยตีได้ หีบนี้จะได้อีกห้าสิบแต้มนะครับตอนนี้แต้มสำรวจก็จะเป็นสามร้อยสามสิบแล้วนะครับ จากนั้นก็วิ่งออกมาเดินตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยนะครับเพื่อเปิดเสาวาร์ปอันที่ยี่สิบสอง และเมื่อเราเปิดเสาวาร์ปเสร็จนะครับก็ให้เดินข้ามสะพานด้านซ้ายไปนะครับ ตรงสะพานด้านซ้ายจะมีหีบอีกหนึ่งอันที่มี puzzle คือต้องให้เพื่อนมายืนตรงแท่นก่อนนะครับเราถึงจะเปิดกล่องได้ และเมื่อเราเปิดหีบได้แล้วอย่าเพิ่งเดินออกสะพานไปนะครับให้เดินมาที่โดมอันนี้ก่อนจะมีหีบอีกหนึ่งอันให้เปิดนะครับ และในตอนนี้แต้มสำรวจก็จะครบสามร้อยหกสิบแล้วนะครับก็จะได้ซีนีเป็นรางวัลอีก สามหมื่น จากนั้นก็เดินข้ามสะพานออกไปแล้วก็ไปเปิดกล่องที่ยี่สิบห้านะครับซึ่งอยู่ที่ด้านซ้ายล่างของแมปใกล้ๆวาร์ปนะครับ และเมื่อเราเปิดกล่องที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับให้เดินไปที่ด้านซ้ายของแผนที่เพื่อข้ามสะพานไปที่ด้านซ้ายแล้วก็เปิดกล่องที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดและก็จุดถ่ายรูปที่ยี่สิบแปดนะครับ อันนี้เป็นกล่องที่ยี่สิบหกนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาเปิดกล่องที่ยี่สิบเจ็ด แล้วก็เป็นจุดถ่ายรูปที่ยี่สิบแปด จากนั้นก็เดินย้อนข้ามสะพานออกมานะครับแล้วก็ไปเปิดเสาวาร์ปที่ยี่สิบเก้า เมื่อเราเปิดเสาวาร์ปที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับจะมีกล่องที่สามสิบอยู่ที่ด้านซ้ายบนบริเวณเกาะโพโพลิงนะครับ ก็ให้เราเดินต่อไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเปิดกล่องนั้นก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่สามสิบนะครับตอนนี้แต้มสำรวจก็จะมีอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบเราต้องเก็บให้ครบสี่ร้อยแปดสิบนะครับเหลือนิดเดียวเท่านั้น จากตรงนี้ให้เราเปิด minimap แล้วก็กดวาร์ปมาที่เสานี้ได้เลยนะครับมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดิน แล้วก็วิ่งไปเปิดกล่องที่สามสิบเอ็ดกันต่อนะครับซึ่งอยู่ในซอกด้านใน หลังจากเปิดกล่องที่สามสิบเอ็ดนะครับก็ให้วิ่งย้อนกลับมาแล้วก็เข้าด้านในไปเปิดกล่องที่สามสิบสอง แล้วก็วิ่งไปกลางแมปต่อเพื่อเปิดกล่องที่สามสิบสามนะครับ และหีบสุดท้ายนะครับเราจะวิ่งเข้าด้านในกันต่อเพื่อไปเปิดหีบอันที่สามสิบสี่ซึ่งเป็นหีบสีแดงนะครับจะได้แต้มสำรวจห้าสิบแต้ม แต่ว่าการเปิดหีบอันนี้นะครับจะต้องสังหาร monster ตัวฮอนให้ตายก่อนนะครับถึงจะสามารถเปิดหีบได้ ตอนนี้แต้มสำรวจเรามีทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบนะครับถ้าบวกอีกห้าสิบอันนี้ก็จะเป็นห้าร้อยก็จะรับปีกได้แล้วนะครับ ซึ่งเจ้าตัว monster ฮอนเนี่ยมันแค่เวลสามสิบนะครับน่าจะไม่ยากมากแต่พวกมอนที่มันเฝ้ากล่องเนี่ยเลือดจะค่อนข้างเยอะนะครับอาจใช้เวลาในการฆ่านิดนึง เมื่อเราสังหารฮอนได้แล้วก็วิ่งไปเปิดกล่องได้เลยนะครับ ก็จะได้ตัวปีกมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนใครอยากเก็บสำรวจให้ครบใน map นี้เลยก็ไปสำรวจในจุดที่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ต่อได้เลยนะครับ ซึ่งอยู่ด้านใน ผมใส่ตัวเลขสีเหลืองไว้ใน minimap ด้านขวาเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นปีกที่ได้จากการสำรวจ map Mjolnir Mountain นะครับ ซึ่งในเกม Ragnarok World เนี่ยเราเข้าไปที่ตู้เสื้อผ้าแล้วก็เข้าไป ดี ไอ วาย ได้ด้วยนะครับ โดยจะปรับโชว์ปีกให้มันเล็กลงก็ได้ หรือว่าจะโชว์ปีกให้เป็นขนาดใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับ พอเราปรับเสร็จแล้วเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะโชว์ที่ตัวละครที่อยู่ด้านนอกด้วยนั่นเอง เวลาผู้เล่นคนอื่นเดินมาเจอก็จะเห็นว่าปีกของเราเนี่ยอันใหญ่กว่าคนอื่นด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นไกด์การสำรวจใน map Mjolnir Mountain นะครับ เพื่อเอาไอเทมปีกมาใส่เท่ๆสวยๆนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ